ช็อกทั้งประเทศ อดีตคู่รักคู่นี้ ที่แท้เลิกกัน เพราะเข้ากับครอบครัวไม่ได้ สะบั้นรักเข้ากับครอบครัวไม่ได้ ต่างส่งกำลังใจให้กับกวาง AB Normal และน้ำหวาน ซาซ่า หลังจากที่ทั้งคู่ยุติชีวิตคู่ ปิดฉากรักลงไปเป็นที่เรียบร้อย และได้มีการประกาศขายบ้านที่อยู่ด้วยกัน 16 ล้านบาท โดยล่าสุดหนุ่มกวาง ได้เปิดใจครั้งแรกผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ ดำเนินรายการโดย พีเค ปิยวัฒน์ และเป็กกี้ ศรีธัญญา สภาพจิตใจ กวางกับหวานไม่ได้เกลียดกัน ทะเลาะกัน ก็ยังได้คุยกันอยู่ ถามสารทุกข์สุขดิบ ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่ เหมือนจะปกติ หลังเลิกก็ยังคุยกับเขาอยู่เรื่อยๆ ยังเป็นห่วงเป็นใยเขา ส่วนตัวกวางเอง สภาพเป็นยังไง กวางไม่ใช่คนร้องไห้ฟูมฟายอยู่แล้ว ของกวางจะออกมาในรูปของร่างกายเหมือนไม่มีแรง กลับบ้านนั่งดูหนังแป๊บเดียวหลับเลย หลับบนโซฟา สมองอ่องๆช้าๆนิดนึง อยู่ดีๆบอกเลิกง่ายอย่างนั้นเลยหรอ ไม่ง่ายครับ ครั้งนี้ไม่ใช่มีเรื่องตุ้มเราเลิกกันดีกว่า มันเป็นปัญหาสะสมมานานมากๆแล้ว แต่จุดแตกหักมันเป็นลูกระเบิดที่ซ่อนอยู่ มันระเบิดออกมา เคยคุยไหมว่าไม่สามารถไปด้วยกันได้ เคยคุยเรื่องเลิกไหม มีแต่ทะเลาะกัน แล้วลั่นพูดอารมณ์แฟนงอนกัน ไม่ได้จริงจัง แต่ว่าระหว่างทางเหมือนมีปัญหา แรกๆที่เรามองไม่เห็นว่าไอ้ก้อนเล็กๆ นี่จะงอกมาเป็นปัญหาใหญ่ได้ มีอยู่แล้วมาเรื่อยๆ เคยคุยกัน ทะเลาะกัน พยายามพูดแก้กัน เรื่องไอ้ก้อนนี้มานานมากๆแล้ว เพราะปัญหาทั้งหมดส่วนใหญ่ก็ลงมาสู่รากก้อนเล็กๆนี่แหละ